สวัสดีครับผมเกียวครับ
ผมนี่เจนครับ
ผมลมครับ
ครับคราวนี้เรามาเป็นเทปพิเศษนะอันนี้จะเป็นของโปเกมอน Tactic Deck
ใช่ อันนี้ก็เป็น MT Talk นับเป็น 11ไหม
10.5 ก็ได้
โอเค ก็ Tactic Deck นะ เป็น deck ที่เขาว่าเป็น deck ที่พร้อมเล่นเลย แบบว่าซื้อปุ๊บจับปุ๊บเอาไปลงแข่งได้เลย
ก็เห็นว่าวางขายวันที่ 16 สิงหาเดือนหน้าเนาะก็เดือนหน้า
ใช่ฮะก็มีอยู่ 6 แบบนะ
เขาบอกว่าอะไรอะ Tactic Deck คืออะไร deck สุดแกร่งที่จะให้ผู้เล่นได้สนุกไปกับการ battle นะครับโปเกมอน Trading Card Game อย่างจริงจังทันทีนะครับ จริงจังทันทีนะ มีเลือก 6 แบบนะครับ มาสนุกกับการ battle ไปด้วยกันกับโปเกมอน EX ต่างๆ แบบจริงจังในระดับสูงไปอีกขั้นกันเถอะอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะมีแนะนำ6อย่างเนาะ
ก็คือมีมัดคาเนียลิซาดอน
มีไรดอน เซอร์ไนท์แล้วก็
กาเบียสแล้วก็ฮัสซัม
ฮัตซัมนี้มาจากไหน
อืม
<laughs> โอเคนะครับ
โอเค เรามาดูทีละ deck นะ
อ่ะเริ่มจาก deck แรกกันเลยนะครับ
มัดคาเนียนะ
ก็ที่เขาเห็นในเว็บไซต์ของ Trading Card Game Thailand เนาะก็จะมี
มัดคาเนียอีก art หนึ่งนะ art ใหม่
อ่ะลูกรักเหลือเกินแมวตัวนี้
ใช่ แล้วก็เขาจะได้ซาลูดวีกับเรเดียนฟูดินด้วยนะ
แล้วก็เชมินนะฮะ
ใช่ ก็คือ reprint เรเดียนฟูดินมาให้
ครับ reprint คาดว่าจะไม่ใช่ฟลอยนะ
ในบล็อกเลย
อันนี้ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบแต่ว่าราคาเขาประกาศแล้วคือประมาณ500กว่า อาจจะฟอยก็ได้นะเหมือนบล็อกเหมือน SD ของอดีตอนาคต
แต่คงไม่ใช่ฟลอยแบบที่เราคุ้นเคยใช่ไหม
น่าจะฮะอันนี้เป็น list จากต่างประเทศนะ น่าจะไต้หวันนะอันนี้ก็จะเห็นหมดเลยว่าเราได้อะไรบ้างนะ
อือฮึ
ก็ได้แมว3เซตนะ เกือบครบเลย
เล่น เล่นแมวได้เลยนะฮะ
ใช่ แล้วก็ได้เรเดียนฟูดิน1ตัว ได้บลาเจ้านะ หรือปิปป้าของเรานะ
บิดารุนะครับ
สองคู่
<laughs> อ่า
ได้คันเบ็ด แล้วก็ได้ขนมปังมิตรภาพนะสี่ก้อนเลยนะ ลูกอมก็4และได้เนี่ยเซตดักจับแมลงก็4
โอ้ผมว่านี่มีเปปเปอร์ด้วยนี่เปปเปอร์อีกสองใช่ไหมนั่นจะโมสี่
ใช่นันจะโม4ได้บอสด้วย
โอ้
คือพร้อมเล่นจริงๆของเขารอบเนี้ย พร้อมเล่นจริงๆเลย
ลองคิดว่าไงครับการที่ตลาดขนมปังระเบิดแบบนี้ถ้าเกิดว่ามันออกอย่างนี้จริงๆอ่ะอย่าง list ไต้หวันจริงๆคิดว่าเป็นไงครับขนมปัง
ราคาตลาดโดนเขย่าแน่นอน
ครับคำถามนี้โคตร sensitive เลยผมบอกเลย
ใช่ครับ
ใช่ คือมันรีของใช้อย่างเบ็ดนันจาโมะขนมปังอย่างเงี้ยมาหมดเลยนะ
เปปเปอร์อย่างเงี้ย อ่า
และอย่างเรเดียนที่คนเขาหากันช่วงก่อนอย่างฟูดินก็รีมา
แรงมากครับก่อนหน้านี้
ใช่
ใช
ก่อ่นหน้านี้เหมือนจะใบละ500หรือเปล่า400 500
400-500 เลยครับ
อืม
ใช่อันนี้คือรีมาเลยนะ แบบว่าซื้อปุ๊บพร้อมเล่นได้เลย
เสริมแค่เอสเปกแล้วก็ของใช้งานบางใบที่อยากเสริมนิดหน่อย
ใช่ อย่างเอาจริงๆก็ถอดออกสักใบหนึ่งแล้วก็ใส่เอสเปกก็ได้เลยใบเนี้ยไอเด็กเนี้ย
ใช่
ใช่
แล้วก็แบบเอาไปเสริมต่อยอด deck ที่เป็น ตัวเล็กโตเป็นตัวใหญ่อ่ะพวก deck EX Stage 2 ได้เพราะว่าเขาแจกขนมปังเยอะมากนะครับ
ใช่ ใช่ฮะ
ต่อไปนะครับเป็นอันนี้เลยนะครับอันนี้ให้โรมพูดดีกว่า น่าจะชอบนะครับเด็กนี้
ลิซาดอน EX นะฮะ
ใช่ครับ
ชุดนี้ เหมือนจะรีเปเปอร์มา4ใบเลย
ใช่ฮะ
ขนมปังอีก2ใบครับ
อันนี้จาก full list เขารีเปปเปอร์มาให้เลยนะ4นันจาโมะ4ได้ดิสอีโวด้วยนะ
ปิป้า2คู่เหมือนเดิม
ใช่แล้วก็มีเอนเต้ลิซาดอน3ตัวนะแล้วก็นี่ฮะได้เรเดียน ลิซาดอนมาด้วย
อืม
คันเบ็ดอีกใบหนึ่งครับ
ใช่อันนี้ก็จะต่างจากเมื่อกี้หน่อยคือได้ขนมปังแค่2แต่ก็ยังถือว่าได้นะ
ใช่ไปเยอะเปปเปอร์4ผมว่ามหาศาลนะเปปเปอร์
ใช่
จาก70ก็อาจจะเหลือสัก30ถึงไหม
เป๊ปกับขนมปังผมเดาๆว่ากลมๆที่50แล้วกันครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันรีมาเยอะนะถ้าดูไม่ผิดอ่ะ ใน6 deck เนี่ยรีมาแทบจะทุก deck เลย ขนมปังกับเปปเปอร์เนี่ย
ใช่จะอาจจะมี deck นี้ที่ไม่รีอย่างอันนี้เลยมีไรดอน EX Tactic Deck นะครับ อันนี้เราจะได้อะไรบ้าง อันนี้ก็มีไรดอนแน่นอนเนาะแล้วก็มีไลชูไลโค แล้วก็แขนเหล็ก เฮ้ย แขนเหล็กก็มาว่ะ
เด่นที่รถเข็น3ใบครับก่อนหน้านี้ 150ถึง200ได้
ใช่
ใช่เขามีรถเข็น3ใบเนาะมีปืนไฟฟ้าอีก4ใบใช่ไหม
ให้ครบเลยนะปืนนะ
ใช่ ครบนะครบ แล้วมีเซยุเซยุนี่ดีเพราะว่าเอาไว้เล่นกับ deck ไฟฟ้าเขาอยากจะจั่ว turn แรกให้ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ได้นี่เครื่องรางมาด้วย
อ่า
แต่อันเนี้ยได้นันจาโมะน้อยกว่าชาวบ้านเขานะแล้วไม่ได้เปปเปอร์ด้วย
ใช่ แต่ว่าผมว่าไม่เป็นไรนะก็อย่างนี้ก็ได้
ใช่
มีรถเข็น3อันก็เทพละ อืม
ใช่แล้วก็ปืนครบเลยคือสายฟ้าซื้ออันเนี้ยถ้าไม่เล่นมิไรดอนน่ะเล่นไฟฟ้าอื่นก็ได้
ใช่
ใช่
ต่อไปนี่ผมให้โรมเลยอะเซอร์ไนท์ EX นะครับ
ส่วนในก็เป็นอีกหนึ่ง deck meta นะสุดยอด deck ของยุคนี้นะ
ก็ในชุดนี้ก็ให้เซอร์ไนท์มา3เลยนะ ให้มิมิคิวด้วยนะ
Radiant เกโคกาตัวเด่นเลย
อ๋อ reprint มาด้วยนะเกโคกะ
โอ้ยเขาให้นี่มาด้วยโรมอะไรนะมิมิคิวใช่ไหมมี
ไฮ
อะไรกัน
อายาชิชิวีก็รีมาให้นะตั
เอามาด้วยเหรออาชิ
วดูดจี้ตีสุดแรงสมัยตอน VMAX นะ VMAX กลัวตัวนี้มากเลย
<laughs> ใช่กลัวกลัวบอกเลย
แล้วก็ได้ขนมปัง4นะอันนี้
อืม
นันจโมะ 4ภาชนะได้1นะ
ภาชนะอีก
โอ้ไห่ปัตตภีได้หนึ่งใช่ไหมของลิสไต้หวัน
ใช่ฮะอันนี้ของไต้หวันนะของไทยยังไงไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะเหมือนกันผมคิดว่า
ครับ
แต่ว่าแค่มันได้ขนมปัง4นันจโมะ4คันเบ็ดเครื่องรางแล้วก็รีเดียนกบนี่ผมว่าก็คุ้มแล้วนะ
ใช่
แล้วก็เคเรียรีไฟครับผมที่รีมาซึ่งดี
อ่าใช่
อ๋อใช่ฮะ
มากๆก่อนหน้านี้ราคาค่อนข้างสูงทีเดียวครับ
แล้วตัวตีตัวเล็กในเด็กเขามีครบเลยนะทั้งฟูวันเต หางตะเบงนะมิมิคิวมีหมดเลย
ครบเลย
อืม
แล้วก็มี stadium ครับที่ก่อนหน้านี้จะมีแค่แบบ
แค่ใน promo
โอ้สเตเดียมแสงจันทร์อันเนี้ยหายากมาก
ที่ทิ้งพลังงานจิตฮิวนะ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเน้นฮิวนะเซอร์ไนท์เขาเน้นไอ้ลิงเลวไปโยน damage ใส่
อืมครับผม
ใช่แต่ว่าก็ถือว่าออกมาเขย่าอยู่นะเพราะว่า ขนมปังกับกบโดนนะ
ใช่ครับ
กบก่อนหน้านี้ก็แพงนะ400-500หรือไม่หรือมากกว่านั้น
แพงสุดแล้วประมาณ500 550
ต่อไปนะครับก็อันนี้
เป็นกาเบียสนะ
อ่าฮะ
เทเลสตอลน้ำรีมาได้มา3ตัวนะ
กบอีกแล้ว
แล้วก็ได้มาพร้อมกับฮิซุยวินดี้วีนะ
ไอ้วินดี้วีเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะไปเด่นที่กราเบียส
ใช่ ใช่กาเบียสแล้วก็ได้กบมารีมาอีกแล้วนะในชาไนท์เมื่อกี้ก็มีในนี้ก็มี แล้วก็
ความเท่เขาคืออันนี้ครับอะไรนะ
ไข่สี่ใบ
ไข่4ใบ
ใช่เขาได้ไข่4ใบด้วยนะ
เราได้อันนี้ด้วยอะไรนะไห
ไหปัตตภี2นันจามุ4เบ็ด1เงี้ยถือว่าครบเครื่องเลย
ขนมปังด้วย
ขนมใบอีก2อ่ะ
ใช่แล้วเขามีตัวตีสำรองเป็นนี่ฮะลูคาริโอนะ
ผมนึกว่าไม่เลวนะไม่เลว
ใช่ไม่เลวเลย
อันนี้ส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะครับกาเบียสเนี่ยถ้าซื้อมาไปเสริมแต่งอีกนิดหน่อยครับเล่นเป้าเจียนได้เลยครับ
อ๋อเราซื้อกาเบียนมาเล่นเปาเจียนเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคโอเค
แต่ถือว่าเป็น tactic deck สำหรับสายน้ำนะเพราะว่าเขา drop ไข่ให้4ใบเลย
อ่า
ใช่ก็พลังงานน้ำก็ไปหาโดเพื่อนเอาก็ได้นะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ต้องบอกว่า tactic deck 6อันเนี่ยมันเหมือนกับสำหรับผู้เล่น6สีนี่เลยนะ
อ่า
ก็คือชาไนก็จิตเนาะกาเบียสน้ำมัดขเนียพืชมิเลดอนไฟฟ้าดิสดอนก็ไฟนะแล้วก็อันสุดท้ายของเราฮะ
ใช่
ฮัตซัมนะครับ อันนี้ผมพูดเองนะครับ ก็ฮัตซัม EX เป็น deck ที่เอาลงใส่หัวเลยเหรอ คุณต้องผมขอโทษนะครับ ที่ว่าคนในทีมผมเขาใส่หัวกับ deck นี้ไปแล้วนะ ก็โดนบูบี้หน่อยนะ ไม่เป็นไรเนาะไม่ร้องนะ <laughs> ก็ โอเค เราพูดกันก็ deck ฮัตซัมอ่ะเป็น deck ที่ผมมองว่าเป็น tactic ที่น่าจะอ่อนที่สุดของเพื่อนละ
ใช่
แล้วดูสิ่งที่เขาให้สิฮัตซัม3อ่ะเมแทง3คู่ด้วยซ้ำเมแทงอ่ะ
มีแท้ง3คู่นะ
มีอะไรนะตัวอะไรนะ
ฮีทราน
นิทานกับซาเชียน
ฮิทรานแล้วก็ซาเชียนแล้วซามาเซนต้ามาทำไม
ซามาเซนต้าร่างนี้คือทิ้งมือหมดใช่ไหมนะ
นั่นเลยครับ
แล้วก็จั่ว5แล้วก็จบ turn
ตัว5 แล้วก็จบ turn
มาทำไมซามาเซนต้า
ขนมปังสองนะ
ขนมปัง2แล้วก็
เปเปอร์ไม่ได้เลย
เปปเปอร์ไม่ได้คันเบด2อะ
เปปเปอร์ไม่มี
ความดีเขาคืออะไรคือ
ฮะ
เมแทง
คือเรเดียนไม่ได้ด้วยนะและขนมปังก็ไม่ครบ และเปปเปอร์ก็ไม่ได้
ใช่
เอาผมไม่อยากจะหัวเราะนะ คนสายเหล็กผม พูดจริงนะ tactic deck เนี่ย
มันคือแบบจะให้เป็นอะไรนะเดียก้ามาก็ได้ใช่ไหม แบบไม่ต้องเป็นฮัตซัมมาใส่ไปใส่เดียก้าก็ได้อะ
เป็นซาบโกก็ได้ครับ
แต่ถ้าเป็นเหล็กผมว่าซาโกน่าจะดูดีกว่า
ให้ซับโกก็ได้
ใช่
ให้อะไรมาฮัตซัมเรเดียนก็ไม่ให้
กบอะอยู่ไหน
ไม่คือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเปเปอร์สีอ่ะยังพอได้นะ
อ่าพอจะถ่ายได้
อันนี้คือไม่มีเลย
คือขนมปัง4ก็ได้อะเปปเปอร์4ก็ได้อะแบบให้มันแบบดูมีอะไรใช่ไหมแทนที่แบบ อะไรเรเดียนมันไม่มีอ่ะ
ใช่ฮะ
อันนี้อะไร
เพราะหก tactic deck เนี่ย มี Radiant เกือบทุก deck มีแค่มีไลดอนนะที่ไม่ได้
แต่มิไรดอนเขาเก่งไงเขาครบเครื่องเลยนะ
ใช่
เขามีแขนเหล็กด้วย
เขาแบบ ใช่
ใช่เขามีปืนเขามี
รถเข็น
รถเข็น
อ่า
มีทุกอย่างเลย
แล้ว deck นี้เขาไม่ต้องใช้ขนมปังไงมิไรดอนใช่ไหม
ใช่
แต่อี deck ฮัตซัมนี่ดิมันต้องใช้ขนมปังนะเว้ยใช่ไหม
ให้มาสองใช่ไหมครับ
ให้สองนะ
ใช่ มันต้องให้โตไอ้อะไรดัมบันเนี่ย มันต้องให้เอามาตัวดัมบัน
สไตล์ก็โตไม่ได้
ไม่ได้สไตล์ใช้ขนมปังไม่ได้นะครับเป็น
<laughs> ขนมปัง
deck ที่แบบว่าดูไม่ค่อย
70
flow เท่าไหร่
แปลกๆฮะลิสต์นี้
ใช่แต่ถ้าเกิดใครชอบเหล็กแบบว่าอยากจะเอาเมแทงไปเล่นเหล็กอนาคตผมก็
อืม
แนะนำให้ซื้อเมแทงแยกดีกว่านะ <laughs> ไม่ได้จะบูบี้นะ
แต่ถ้าสำหรับคนที่เริ่มใหม่จากศูนย์เลยอะแล้วแบบต้องการเล่นเหล็กอะ tactic deck คันซัมก็ยังดูโอเคอยู่ถ้าแบบเริ่มจากศูนย์นะ
ครับเริ่มจากศูนย์นะแต่ถ้าเกิดมีอยู่แล้ว
เพราะว่าเราจะได้นันจาโมะคันเบ็ดขนมปังเนตบอลไฮเปอร์บอลนะแล้วก็เมแทง
ใช่
เกือบครบเลย
แต่ถ้าเกิดว่าผมจะแนะนำให้ซื้อจริงๆนะผมแนะนำไปซื้ออันนั้นอะอะไรนะ deck มาสเคอร์เนียไม่ก็เอามาสเคอร์นีเดี๋ยวมาสเคอร์เนียแล้วก็ไปซื้อเหล็กเพิ่มนะฮะ ไปซื้อเมแทงเพิ่มนะเพราะมาสคาเนียให้ของซับเยอะมาก
อ่า
ใช่ หรือจะชาไนท์ก็ได้นะ
นะครับ ใช่ ก็มีแค่นี้นะครับของเทปพิเศษก็ผมขอโทษแฟนเหล็กทุกคนนะฮะน่าจะมีคนหมายหัวผมอยู่แหละ <laughs> มันมีผมบอกเลย
ก็เอาตรงๆคือเราพูดตามเนื้อผ้านะคือมันดูได้อะไรน้อยจริง
ใช่
ใช่ฮะ
แต่อีก5อันน่ะผมว่ามันดูฟูโอเคมากเลย
มันสมน้ำสมเนื้อนะแต่อีเด็กนี่คือแบบไม่เข้าใจ
ใช่
<laughs> มันไม่เข้าใจจริงๆนะครับ
คือ เหล็กอ่ะผมคิดว่านะถ้าเกิดเขาแบบ เอสเปคไฮเปอร์อโรมามาสักอันหนึ่งอะ ยอดเลย
ใช่
อืม
ก็เราก็คลิปเราก็แค่นี้นะครับเราก็จะ <laughs> ไม่พูดอะไรมากกว่านี้แล้ว ก็ผมกับ โลมแล้วก็นีเจนก็ขอตัวลาก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามดูคลิปใหม่ๆนะทั้ง MT Talk แล้วก็การ Battle นะ
วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ